โอเค กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็ห่างหายกันไปนานกับการจัด deck Vanguard ยาวนานถึง หนึ่ง เดือน ซึ่งแน่นอนว่าเพิ่งรู้ว่าไม่ได้ลงคลิปถึง หนึ่ง เดือนแล้ว คือไม่คิดผมไม่คิดว่าไม่ได้ลงนานแล้วนะครับผมก็วันนี้ก็ได้มาลงแล้วล่ะ วันนี้ก็เป็นฝั่งของ Vanguard V Standard เช่นเคยนะผมหลายคนน่าจะเห็นปกคลิปแล้วล่ะว่าเป็น clan อะไรนะครับ ก็เป็นฝั่งของ Dark Irregular เองนะครับ ก็เป็น clan ที่ตอนแรกเนี่ยผมไม่ได้อยากเล่นด้วยซ้ำแต่พอ มองไปมองมาพอเล่น Dark State ของ format D บ่อยเนี่ยผมก็เริ่มชอบ concept ของการ soul charge ขึ้นเรื่อยๆ ก็เลยอยากซื้อ Dark มาเล่นและประจวบเหมาะตรงที่เอ่อชุดพรีเมียมกำลังจะลงไซเว่นแล้วนะครับผมชุดละกล่องละหกสิบเก้าบาทมั้งนะครับหลายหลายคนน่าจะเห็นข่าวล่ะนะครับก็เลยอยากพยายามทำเอ่อตัวของไอ้ deck Dark พรีเมียมนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากก็คืออยากเล่น Dark เพราะว่าอยากทำ Dark พรีเมียมมาแหละนะครับผมก็เลยมาเล่น Dark ดีกว่านะครับก็ Dark อีกูล่าที่ผมจะมาจัดในวันนี้ครับผมจะเป็นสายของใบใหม่เลยครับเป็นอาร์มอนนั่นเองนะครับผมก็ไปดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับอ่านี่ก็เป็นตัวเริ่มเป็นค้างคาวนั่นเองครับก็รู้สึกว่ามันหล่อเท่ก็เลยเอาเป็นตัวเริ่มดีกว่านะครับเกรดสามเนี่ยก็จะมีแค่ใบนี้ครับผมใส่สามใบก็พอสามตัวของอาร์มอนนั่นเองถามว่าทำไมใส่แค่สามนะครับผมคือ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผมคือพูดถึง skill เขาก่อนนะครับเขามีถึงสาม skill นะครับ skill แรกเป็น Active Van Rear เอ้ย Van Vanguard นะครับ turn ละครั้งบอกว่าเอ่อนำ rear guard เอ่อและการ์ดบนมือและ drop zone คุณอย่างละหนึ่งใบเข้า soul ครับแล้วก็คู่แข่งเลือกการ์ดบนมือและ rear guard และ drop zone อย่างละสองใบอ่ะเข้า soul หากคู่แข่ง ไม่ทำครบหกใบนะ unit นี้บวกหนึ่ง drive ครับก็ concept ของอาร์มอนจะเป็นการสูบ rear เราและ rear เขาเนี่ยเข้า soul นะครับผมจะทำให้มีปัญหาของ deck มาก ซึ่งการที่ถูกเอามือและเอา drop เข้า soul เนี่ยมันมีปัญหาหลาย deck ครับนั่นคือ Dark นั่นคือตัวของ deck ที่ฟาร์มมือเยอะอย่างรอยัลอ่ะตัวมือจำเป็นอ่ะมีเยอะนะครับผมและเทคนี้มันเป็นเทคบังคับด้วยนะครับผมเหมือนเขาโดนตัดการ์ดมือสองใบซึ่งมันเยอะมาก แล้วก็โดนตัดตัด drop ด้วยอย่างแกนบูอะไรเนี่ยถ้าใน drop เขามีตัวเล่นเนี่ยเขาอาจจะเสียตัวเล่นไปเลยก็ได้นะครับผมโอเค นะครับอ่ะพูดถึง skill สองครับ skill สองเขาเป็น con Vanguard rear guard นะ turn เราเนี่ยบวก ห้าพัน ตามจำนวนการ์ดใน soul คุณทุกๆหกใบ แต่หากอยู่ช่อง Vanguard จะบวก หมื่น แทนการบวก ห้าพัน นั่นเองก็เรายืนสักประมาณเรา soul เรามี สิบสอง ใบก็บวกไปมา สองหมื่น ซึ่งมันแรงอยู่แล้วล่ะนะครับผมอันนี้ก็เป็นเทคง่ายๆแต่ก็เทคสุดท้ายของเขาครับเป็น con Vanguard unit นี้บวกหนึ่ง cri ต่อจำนวนการ์ดใน soul ของแข่งทุกๆหกใบ ก็เราขยันปั๊ม soul เขาไปเรื่อยๆเนี่ยแน่นอนว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่าสุดยอดมากนะครับผมแต่ว่า deck ถ้าเจอ Dark Dark เหมือนกันเนี่ยมันก็สูสีนะครับผมโอเคแต่ถ้าเจอ deck ที่ใช้ soul charge เยอะเนี่ย ก็สูสีอย่างถ้าเจอโกพาดินสายอากาเวนเนี่ยก็ซวย นะครับผมก็ช่วยเขา soul charge เรื่อยๆนะครับผมโอเคอ่ะอาร์มอนก็ประมาณนี้ใส่สามใบเนาะเพราะว่าความจริงจะจัดสายรวมอาร์มอนแต่พอมองไปมองมาเนี่ยมองไปมองมาเนี่ยสายอาร์มอนไม่ค่อย work นะครับก็เลยคิดว่าจะเล่นเป็นสายของผสมดีกว่านะครับผมโอเคสายผสมก็จะเป็นตัวของใบนี้เลยครับ ชาลฮอตนะครับผมอันนี้ก็ใส่มาสองใบพอเป็นตัวที่เหมาะกับการเล่นช่วงเอ่อ ride สองมาก skill เขามีสอง skill นะครับผมก็ skill แรกเป็น auto vanguard นะครับบอกว่า เริ่มต้น battle phase เราแถวหน้าเราบวกพลัง หนึ่งพัน ตามจำนวนเอ่อการ์ดใน soul ครับแน่นอน soul มีเยอะแถวหน้าก็ยิ่งแรงนะครับ skill สองครับ skill เด็ดของเขาครับผมบอกว่าเมื่อการ์ดนี้โจมตี counter blast หนึ่ง stand rear guard แถวหน้าคนหนึ่งใบแต่หากเรามีการ์ดใน soul สิบสามใบขึ้นไปแต่ stand สองใบในการ stand หนึ่งใบนั่นเองก็คือลุกสองใบฮะถ้ามี soul สิบสามใบก็ถ้ามาเล่นช่วงต้นเกมเนี่ยไม่ค่อยเหมาะนะครับลุกหนึ่งใบไม่ค่อยคุ้มนะครับผมแนะนำว่าให้เล่นช่วง ride สองดีกว่านะครับเพราะว่า ride แรกเราจะฟาร์มนั่นเองนะครับก็ชาลคอตก็ใส่สักสองใบก็พอใน deck นะครับผมเพราะว่าความจริงเนี่ยใส่สามใบนะแต่ว่าเอาสล็อตที่เหลือไปใส่เกรดสามตัวอื่นบ้างนะครับ ต่อมาครับเป็นเกรดสามตัวขัดเนาะอันนี้เป็นตัวที่เขาเรียกว่าไงตัวช่วยขัด ช่วงต้นเกมเขาอะเออไม่ใช่ตัวช่วงต้นเกมแต่ช่วง late game เลยเป็นตัวที่ค่อนข้างสำคัญมากนะครับผมสำหรับตัวของเอ่อตัว skill จำไม่ได้ละว่าทำอะไรได้เดี๋ยวเอามาอ่านก่อนลืมละ skill เขาบอกว่า auto van rear นะครับลงสนามถ้าเรามี soul ยี่สิบใบขึ้นไปนะครับจนจบ turn นี้เนี่ยคู่แข่งจะ call การ์ดจากมือช่อง guardian เนี่ย คู่แข่งต้อง call shield พื้นฐานรวมกันเป็น สองหมื่น ถึงจะ call ได้ก็คือ ค่าเขาจะการ์ดเนี่ย ต้องขอมือสองใบเป๊ะๆต่ำกว่านั้นไม่ได้มากกว่านั้นไม่ได้ต้อง สองหมื่น เท่านั้นครับ ถ้าไม่ทำก็ ก็กาดยากนะครับผมมากกว่านั้นไม่ได้ก็คือต่ำกว่านั้นไม่ได้นะครับคือต้อง สองหมื่น เป๊ะนะครับผม อันนี้ก็ใส่สองใบครับเป็นตัวขัดแข้งขัดขาคู่แข่งได้ดีมากนะครับผม ต่อมาครับจะเป็นเกรดสามใบฟาร์มเนาะแน่นอนว่าใบนี้เนี่ย หลายๆคนเริ่มใส่ละนะครับสำหรับ Number of Terror นะครับผม skill มันง่ายมากนะครับ skill เขามีถึงสอง skill auto นะครับผมเป็น rear rear guard และ G Guardian บอกว่าเมื่อลงสนามครับเรามี soul สิบใบขึ้นไปเนี่ย unit นี้บวกพลังหมื่นและ shield หมื่นเองเป็นเกรดสาม shield หมื่นนะครับช่วยการ์ดได้และช่วยตีได้เอง แล้วก็ skill สองครับเป็น skill เก่งของเขาเนาะบอกว่า auto rear guard นะครับเมื่ออยู่ในโจมตี vanguard ถ้าเรามีการ์ด soul สิบใบหรือมากกว่านะครับนำ rear guard ใบอื่นหนึ่งใบเข้า soul และจั่วสองก็มาจั่วสองเนาะเพราะว่า deck Dark เนี่ยค่อนข้างไม่ค่อยมีการ์ดจั่วเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่า เพราะว่า deck Dark เนี่ยมันเน้นการ soul charge นะครับเพราะว่าถ้าเรายิ่งใส่การ์ดพวกประเภทจั่วกับ Dark เยอะมีโอกาส deck เอาสูงมากนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยใส่ตัว Number Terror มาเพื่อ ในการเพิ่มมือนั่นเองนะครับผม ประมาณนี้ครับใส่สามใบครับผมมาไปดูฝั่งของเกรดสองกันดีกว่านะครับก็เกรดสองนะครับก็จะเป็นใบใหม่นะครับผมเป็นคนนี้แล้วเป็นเอ่อตัว ที่มากับตัวของอาร์มอนนั่นเองนะครับโอเค skill เขาทำอะไรได้ครับ skill เขาเป็น skill สอง skill นะครับ skill แรกเนี่ยเป็น auto นะครับเมื่อลงสนามช่อง vanguard rear guard soul charge หนึ่งแล้วคู่แข่งเลือก rear guard หรือการ์ดบนมือตัวเองไม่เกินหนึ่งใบอ่ะเอาเข้า soul หากคู่แข่งไม่ทำนะครับเราได้ soul charge หนึ่งคือถ้าคู่แข่งไม่ทำเหมือนลงมาได้ soul charge สองนะครับผมแล้วก็ skill ล่างเขาครับเป็นคอน rear guard G Guardian หากคู่แข่งมีการ์ด soul หกใบมากกว่านะครับ unit นี้บวกพลังหมื่นและ shield หมื่นเองเป็นตัวการ์ดหมื่นห้าซึ่งคุ้มมากนะเออตัวการ์ดหมื่นห้านี่ถือว่าแรงนะเออแต่อันนี้ก็ใส่สามสี่ใบก็พอนะเป็นตัวช่วยเอามา เอามาตัดมือตัดบอร์ดเขาได้นะครับผมโอเค ต่อมาครับเป็น Emblem Master นะครับ อันนี้ก็ต้องใส่สี่อยู่แล้วแหละนะครับ เป็นตัวฟาร์ม soul ง่ายและเป็นตัว ฟาร์ม soul ไม่มั่วด้วยนะครับผมโอเค skill เขามีสอง skill นะครับ skill แรกเป็น con rear guard และ G Guardian นะครับ ถ้าคุณมีการ์ด soul เจ็ดใบขึ้นไป unit นี้บวกพลังหมื่นและ shield เอ้ยบวกพลัง ห้าพัน shield ห้าพัน นะครับผมโอเคจะเป็นตัวการ์ดหมื่นนะครับง่ายๆ แล้วก็ skill ล่างของเขาครับเป็น skill เด่นของเขาครับเป็น auto vanguard rear guard นะครับเมื่อลงสนามครับผม counter blast หนึ่ง เอ่อ ลืมเทคอีกละ บอกว่าเลือกการ์ดจากกองการ์ดคุณหรือ drop zone คุณที่ชื่อเหมือนกับ unit คุณหนึ่งใบครับนำการ์ดเหล่านั้นเข้า soul ถ้าค้นหาจากกองต้องสับกองนะครับผมก็มันจะมีตัวที่เอามาเล่นกับ soul ด้วยนะครับผมก็จะมีถึง สอง ตัวเนาะโอเค อันนี้ก็เป็นตัวฟาร์ม soul ง่ายๆครับเหมือนเราได้ soul charge สามนั่นเองอันนี้ก็ใส่ สามใบเอ้ยสี่ใบไม่ใช่สามใบครับ ต่อมาครับก็จะเป็นตัวของเกียร์สองใบนี้ อันนี้เนี่ยหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมผมต้องใส่ใบนี้นะครับผมจริงๆมันมีเหตุผลค่อนข้างเยอะนะครับผมสเคาะ skill ของเขาผมค่อนข้างชอบมากครับ ของเขามีสอง skill skill แรกเป็น auto van rear นะครับบอกว่าเวลามันตี soul charge หนึ่งและคู่แข่งห้าม intercept นั่นเอง โอ้ห้าม intercept นี่ถือว่าดีนะ เป็นเกรดสองมี skill ห้าม intercept ถือว่าคุ้มนะ แถม soul charge ด้วยนะครับผมมองว่ามีผลกับหลาย deck มากนะครับ เพราะว่าถ้าบางคนเนี่ยไม่ตก trig และตก trig เนี่ยแล้วเขาจะการ์ดเนี่ยตามหลัก Vanguard เนี่ยถ้าเขาเจอตัวที่ตีไม่ค่อยแรงเนี่ยเขาจะ intercept ใช่ไหมแต่ใบนี้เนี่ยเวลามันตีห้าม intercept เนี่ยเขาต้องคิดอีกทีว่าเขาจะการ์ดยังไงอ่ะพูดถึง skill สองเขาเลย skill สองเขาบอกเป็น active จาก soul เนาะบอกว่า counter blast หนึ่งกับนำกลับขึ้นมือ ก็เอามาช่วยกลับขึ้นมือได้นะครับเอามาเล่นต่อได้ turn นะครับผมแต่ว่าเราจะเสีย soul นี่แต่ว่า deck นี้ก็ปั๊ม soul เร็วอยู่แล้วล่ะสำหรับ Dark นะครับผมอันนี้ใส่สามใบก็พอเกรดสองเนี่ยเมื่อกี้นี้เนี่ยก็แนะนำว่าใส่อะไรบ้างถ้าคุณไม่ชอบไอตัวเกรดสองใบนี้ ก็จะมีตัวของเป็นตัว promo เนาะ เอ่อ skill บอกว่า con rear guard บอกว่าถ้าเรามี soul หกใบหรือมากกว่าอยู่นี้บวก shield ห้าพันแต่ว่าหากมีเจ็ดสิบใบขึ้นไปจะบวก shield หมื่นแทน แล้วก็เป็น auto rear guard turn ละครั้งเอ้ย once per turn บอกว่าเวลามันตีเนี่ยถ้าเรามี soul หกใบมากกว่านะครับใช่ไหมเออหกใบมากกว่านำ rear guard ไปหนึ่งใบเข้า soul ทำการ counter charge หนึ่งจากนั้นเนี่ยหากเรามีซ้ายใน soul สิบใบหรือมากกว่าจั่วสองและเอามือหนึ่งใบเข้า soul เป็นตัวปั๊มโฟและตัวตั้ม เป็นตัวไอ้ปั๊ม soul แล้วตัวฟาร์มมือและตัวหงาย dam ที่ดีมากนะผมแล้วก็ deck Dark เนี่ยทำ soul สิบใบง่ายอยู่แล้วล่ะมันทำ soul ได้เร็วอยู่แล้วสักสิบใบนะครับผมแต่ว่าใบนี้เนี่ยค่อนข้างใช้ยากนะช่วงต้นเกมเนาะพอดีจะได้อะไรที่มันใช้ง่ายนะครับผมอันนี้ก็ จะใส่ก็ได้นะครับเป็นแนวทางเลือก หรือจะเป็นใบนี้ครับใบนี้หลายคนอาจจะชอบใส่กันสำหรับตัวของ Executioner เนาะก็คือ skill เขาก็คือ auto van rear บอกว่าลงมา counter blast หนึ่ง soul charge สามติด trig จั่ว ง่ายๆนะอันนี้ก็จะใส่ก็ได้แต่ผมมองว่าเราช่วงต้นเกมช่วง late game เนี่ยตัวใบนี้อาจจะไม่ค่อยได้ใช้เลยเพราะว่าหนึ่งเลยคือมันเปลืองกอง มันลงมา soul charge สามนี่มันเปลืองมากและติด trig อีกโอ้โหถ้าเราได้ไม่เจอ trig เลยเนี่ยมันทำให้เราเล่นยากนะครับผมอันนี้ก็ใส่จะใส่ก็ได้นะครับผมต่อมาครับอันนี้เนี่ยขายฝันเลยนะครับผมอันนี้เป็นตัวขอมือสามใบนะครับผม skill เขาบอกว่า auto rear guard ไม่ลงสนามครับถ้าใน soul เดี๋ยวแบบ ถือเทคกูลืมอีกแล้ว บอกว่าถ้ามีการ์ดใน soul ที่ชื่อเหมือนกันสามใบมากกว่าที่ ว่าที่มีชื่อต่างกันสามใบขึ้นไปเนี่ยนะครับจนตัว turn นี้เนี่ยคู่แข่งจะ call การ์ดจากมือช่อง guardian เนี่ยขอมือสามใบ แรงนะ ขอมือสามใบนี่แรงมากนะ แต่ว่าต้องทำชื่อสามใบถึงสาม ทำทำเอ่อการ์ดซ้ำสามใบถึงสามชื่อเลยนะ ก็คือยังไงก็คือใน soul เราต้องมี ไอใบนี้สามใบต้องซ้ำกันไอใบนี้สามใบต้องซ้ำกันนะ แล้วก็ไอใบนี้สามใบต้องซ้ำกันนะครับ เป็นเทคบังคับนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทำได้นี่ก็สุดยอดเลยนะ <laughs> ทำได้นี่สุดยอดนะครับผมแต่ว่า ถ้าจะอยากใส่จริงๆต้องเปลี่ยนโครงต้องไปใส่พวกแบบแต่เล่นแบบถ้าจะอยากใส่ไปเนี่ยไปใส่พวกโครงชาร์ฮอตแบบเต็มเต็มฟูๆเลยนะครับ แล้วก็ไปใส่ตัวเกรดสามบูไอบูฟ้าก็ได้ตัวตัวสีม่วงอ่ะเออนั่นแหละครับวันนี้ก็จะใส่ก็ได้นี่คือเกรดสองทางเลือกนะครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งของเกรดหนึ่งกันเลย โอเคมาฝั่งเกรดหนึ่งกันดีกว่านะครับฝั่งเกรดหนึ่งนะครับผม <laughs> โอเคฝั่งเกรดหนึ่งก็เป็นใบใหม่เนาะใส่สี่ใบนะครับ เป็นตัวที่ค่อนข้าง skill ผมชอบ skill เขามากนะครับ skill เขาเป็น skill Active Van Rear ครับ turn ละครั้งบอกว่าเอ่อนำน้ำมันเอ่อนำการ์ดเอ่อ นำการ์ดบนมือหนึ่งใบเข้า soul นะคู่แข่งนำการ์ดบนมือหนึ่งใบอ่ะเข้า soul จากนั้นจั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับ แล้วคู่แข่ง skill อะไรวะลืมละ skill ว่าเป็น Active Van Rear turn ละครั้งบอกว่านำการ์ดบนมือเราหนึ่งใบเข้า soul ครับจากนั้นเนี่ยเราจั่วการ์ดหนึ่งใบแล้วคู่แข่งเลือกการ์ดบนมือใบนำเข้า soul แล้วจั่วหนึ่งก็มาช่วยปั๊ม soul ได้นะครับแล้วก็จั่วคืนด้วยเป็นการรีดของเขานั่นเองนะครับแล้วก็ skill ล่างค่อนข้างน่าสนใจมากครับ skill ล่างเขาเป็น auto rear guard เมื่อเริ่มต้น battle phase คุณเนี่ยหากคุณมีการ์ดใน soul เอ่อหกใบหรือมากกว่า soul charge หนึ่งนะครับแล้วก็ถ้าคุณ soul charge เนี่ยเลือก unit ใบอื่นคุณนะครับ unit นั้นบวก ห้าพันจนจบ turn ก็ปั๊มพลังได้ ก็มี สองตัวก็ soul charge สองบวก ห้าพัน ให้ใครก็ได้นะครับผมอันนี้ก็เก่งนะครับผมแต่ว่าเก่งช่วงต้นเกมเนาะแบบนี้ง่ายๆครับอันนี้ก็ใส่ ใส่สี่เลยนะครับผมโอเค ต่อมาครับก็จะเป็นตัวของ Assassin ใบนี้ดีมากนะครับผมแต่ว่าบางคนอาจจะไม่ค่อยชอบเนาะโอเคแต่ว่า skill เขาดีมากเลยนะ บอกว่า auto rear guard เวลามันตีหรือ boost เนี่ย soul charge หนึ่งและห้าใน soul มันเนี่ยมีตัวมันใน soul สามใบเนี่ย จะได้หงาย dam ด้วยนะครับผมเทคมันง่ายมากนะครับ แล้วก็ skill ล่างครับ บอกว่าลอยดาทับ call ลงช่อง rear ได้นะครับผมก็มาลงมาลงช่อง rear ได้โอเคอันนี้ก็ใส่สี่ใบเลยก็ได้นะแล้วแต่คนชอบนั่นเอง นะครับต่อมาครับจะเป็นตัวของ Killer Tail อันนี้ก็ skill บอกว่า Active Rear Guard turn ละครั้ง rest unit นี้นำการ์ดบริสุทธิ์จากกองการ์ดเราเข้า damage zone เอ้ยนำการ์ดจาก damage zone เราหนึ่งใบ หรือการ์ดจาก drop zone อ่ะเอาเข้า soul แล้วก็ถ้ามาจาก damage zone อ่ะเอาใบบริสุทธิ์อ่ะเข้า soul นะเอาใบบริสุทธิ์อ่ะ ลง damage ในสภาพคว่ำแล้วจากนั้นเนี่ยฮะเราใน soul เรามีตัวน้องสามใบเนี่ยจะได้หงาย dam ด้วย แล้วก็ stand น้องได้ด้วยก็เป็นตัวตัวฟาร์มง่ายๆนะครับผมอันนี้ก็มีเกรดหนึ่งทางเลือกครับก็เกรดหนึ่งถ้าคุณไม่ชอบก็จะใส่เป็นตัวเปิดห้า สามก็ได้นะแต่ว่ามองว่าเปิดห้า สามเอามาหาของก็แหละ แต่ว่ามันไม่ได้ soul charge ไงคือ deck ต้อง soul charge เนาะ หรือจะเป็น Yellow Bolt Yellow Bolt นี้ดีนะ ได้จั่วด้วยนะครับแถมได้ soul charge ด้วยนะครับ soul charge สองนี่ ถือ soul charge สองนี่ถือว่าคุ้มมากนะครับแถมได้จั่วด้วยถ้าติด trig นะครับผมอันนี้ก็จะใส่แทนไอ Assassin ก็ได้นะครับผมแต่ว่า Assassin เนี่ยดีกว่านะครับ ต่อมาเป็นโดลินใบดีก็ดีเหมือนกันโดลินบอกว่าเมื่อมีการเข้า soul จากความสามารถหรือค่า cost บวก ห้าพัน ก็ stack ได้ แต่ว่าเป็นเกรดหนึ่งที่ยืน หกพัน นะครับผม แต่ว่าไม่ใช่ปัญหาหรอกว่า deck Dark เนี่ย soul charge ได้เรื่อยๆอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวน้องอาจจะเป็นตัวปิดเกมที่ค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับ อันนี้จะใส่ก็ได้นะครับผม แต่ว่า deck ผมจะเป็น deck ที่จัดง่ายๆนะครับผมนี่จะประมาณนี้ครับสำหรับตัวของเกรดหนึ่งนะครับ ไปดูที่ฝั่งของ trigger set กันเลยดีกว่าว่าผมใส่อะไรบ้างนะครับ trigger set เนี่ยก็ deck Dark เรารู้แล้วว่าว่าตอนนี้เนี่ยเขาเล่นเป็นฝั่งของครีสิบแล้วเป็นครีครีสิบเลยนะครับผมเป็นคีพิทักษ์สองใบครับแล้วก็ดอใส่ดอมาเพราะว่าหนึ่งเลยคือถ้าเราได้เช็คเจอเหมือนเราก็ได้มือเล่นต้นเกมเนาะเพราะว่าช่วงต้นเกมเราไม่ค่อยมีมือนะครับแล้วก็ฮิวเกรดสามนี่ใส่สามใบเลยนะครับผมก็ skill ก็น่าจะคนหลายๆคนน่าจะรู้แหละใส่ฮิวเกรดสามนั่นเองนะครับก็ trigger จัดอย่างนี้ใครจะไปใส่เป็นคริที่สองเลยก็ได้นะครับผมแต่ว่าถ้าอยากเล่นพื้นฐานจริงๆ ไปใส่เป็นคริแปดดอสี่ก็ได้นะแล้วแต่คนชอบ แต่ว่าจะใส่เป็นดอสามก็ได้นะครับแต่ว่าดอเนี่ยไม่ต้องใส่เยอะเพราะว่าเดี๋ยว deck หมดไวโอเคอ่ะประมาณนี้สำหรับตัวของ set trigger ไปดูที่ฝั่งของสาธิตวิธีการเล่นแล้วก็การเล่นของมันเป็นยังไงนะครับอ่ะลืมไปนะครับว่า deck Dark เนี่ยต้องเล่นเอ่อ กิฟแบบไหน ก็ deck Dark ต้องเล่น protect หนึ่งอยู่แล้วล่ะนะครับผมก็ถามว่าเล่น protect สองได้ไม่ได้ แต่ว่าแนะนำว่าเป็น protect หนึ่งดีกว่า เราจะได้ยื้อเกมเขาได้นานขึ้นนะครับผมประมาณนี้ครับสำหรับตัวของกิฟไปดูที่ตัว deck จริงๆเลยอ่านี่คือวิธีการสาธิตการเล่น Dark สายอาร์มอนเองก็อันนี้ผมเซตมือเพื่อให้เล่นง่ายขึ้นเนาะโอเค สมมติว่าเราเป็นฝ่ายเริ่มก่อนนะครับ Dark เริ่มก่อนชอบอยู่แล้วล่ะครับเริ่ม turn เราจั่วเราก็ ride เป็น Assassin เลยตัวเริ่มจั่วครับจากนั้นผ่านเลยต้นเกมเราทำอะไรไปเยอะโดนสักหนึ่ง dam ครับเป็นเกรดหนึ่งนะครับผมโอเคเริ่ม turn เราจั่วโอเคเราใคร ride ใครก็ได้นะ แต่ผมจังหวะนี้ผม ride เป็น Emblem เลยโอเค skill เกรดหนึ่งครับโดนได้ทับถอดลงช่อง rear ได้ skill Emblem ครับ counter blast หนึ่งเลือกเป็น Assassin ครับ search Assassin เนาะอันนี้ก็เป็นหนึ่งสองไปที่สามอ่ะเข้า soul ครับโอเคประมาณนี้นะครับผมโอเคง่ายจากนั้นเราลงคนนี้เลยก็ได้ เราเอาปั๊มมือเนาะ skill เขาว่าเอามือไปเข้า soul ผมจะเอาเป็นตัวของเกรดสองคนนี้เขาเอาเข้า soul แล้วกันว่าต้นเกมเราไม่เข้าใจจากนั้นจั่วคืนหนึ่งครับ แล้วแข่งเอามือไปเข้า soul จั่วโอเค battle อันนี้ก็ตีเลยก็ได้ skill Assassin เมื่อ boost เนี่ย soul charge หนึ่งครับเป็นคนนี้ด้วย แล้วก็ถ้าใน soul มีสามใบก็ได้หงาย dam นั่นเองนะครับโอเคเราก็ปล่อยเราก็ผ่านเลยนะ แล้วโดนสักสอง damage cri ครับ พลัง van อ่าเป็นตัวของ Killer Tail นะครับผมเสียดายนิดนึงนะครับผมโอเคอ่ะ stand ครับผม เริ่ม turn ครับแล้วก็จั่วแล้วก็ ride เลยเป็นอาร์มอนครับ protect หนึ่งครับโอเคแล้วก็ลงเป็นแบบนี้เลย Emblem Master นะครับผมโอเคมือก็ค่อนข้างน้อยหน่อยนะครับผมเพราะว่า deck มันอาจจะเล่นช้านิดนึงนะครับโอเคสมมุติผมกัดเธอได้แล้วกัดไปแล้วกันเพราะว่าเพื่อจะเอากดเห็นเอาอัลมอนเนาะโอเค ผมคิดก่อนว่าจะเล่นยังไง ลงครับ soul charge หนึ่ง Killer Tail โอ้โห คือกะไม่ให้ผมเล่นไปเลยมั้งงั้นโอเคแล้วคู่แข่ง soul charge ได้ แต่ว่าต้นเกมเขาจะไม่ทำเนาะสมมติว่าไม่มีรอย soul charge เพิ่มหนึ่ง ขี่ด้วย โอเค skill van ครับเลีย มือมือเป็น heal เลยแล้วกันเนาะแล้วก็เป็นคลิก drop zone อย่างละหนึ่งใบเข้า soul ครับ นะครับโอเคบวกได้หนึ่งเนาะ จากนั้นก็ตีเลย ตอนนี้ใน soul ผมก็จะมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดใบก็บวกไปประมาณเอ่อหนึ่งหมื่นนะครับผมบวกไปเป็นหนึ่งหมื่นก็จะตีออกอยู่ที่ เอ่อหนึ่งหมื่นสองหมื่นสองสามหมื่นครับสามหมื่น เอ่อหนึ่งคีสามเอ่อสองคีสามก็ได้เพราะว่าเราปั๊ม soul เขาได้นะครับผมโอเคอันนี้ก็ soul charge ก่อน Emblem โอ้โห number เยอะสามได้ Emblem คีครับคีเราพลังให้ใครก็ได้แต่ผมพลังให้ข้างนี้แล้วกัน ดอโอ้โหได้ดอจั่วด้วยโอเคดีอยู่ โอเค จังหวะนี้เราก็เอาอันนี้ตีเลย แล้วก็อันนี้ตีแนะนำว่าเอาตีเข้า soul จั่วสอง นี่ต้นเกมมืออาจจะน้อยนิดนึง dark โอเคมือก็ประมาณนี้เราโดนสักสอง dam ครับทานนี้ คลิโอเคคลิโอ้โหออกกระจายครับ stand ครับ โอเค จากนั้นเนี่ยจั่วครับ ปุ๊บโอเคสมมุติว่าเอ่อแป๊บนึงนะ เหมือนว่ามือผมเนี่ยมีชาลาฮอตเนาะซึ่งโครงนี้ผมจะเล่นเป็นชาลาฮอตเลยนะครับผมโอเค มือผมมีชาลาฮอตแล้วกันนะโอเคอ่ะชาลาฮอต protect นะครับ แล้วก็ลงเป็นใครก็ได้ลงเป็น Emblem ก็ได้แต่ตอนนี้ผมจะลงเป็นน้อง Killer Tail ก่อนแล้วลงเป็น Emblem skill Emblem blast หนึ่งหาน้อง Killer Tail ตอนนี้น้อง Killer Tail ใน deck ผมน่าจะเหลือใบเดียวมั้ง อ่าเหลือใบเดียวจริงด้วยนะครับผมโอเค ฟึบเข้า soul ตอนนี้ soul ผมมี Killer Tail อืมน่าจะสักประมาณสองใบแล้วล่ะอีกใบหนึ่งอยู่ใน damage zone ซึ่งเราทำได้อยู่แล้วโอเค Killer Tail ครับ tap เอาตัวน้องเข้า soul ครับโอเค แล้วก็สภาพคว่ำจากนั้นเนี่ยหา soul มีสามใบขึ้นไปได้หงาย dam ลุก โอเค แล้วก็ soul ตอนนี้อาจจะไม่ค่อยเยอะเนาะเพราะว่า dark ตอนนี้เนี่ยอาจจะปั๊ม soul ยากตอนนี้ soul ผมมีประมาณ หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดมีสิบเจ็ดใบครับผมโอเค อาจจะกาดยากนิดนึงเหลือสามใบเนาะโอเค อืมคิดกับ อ่า battle แถวหน้าบวกพลังก็บวกเป็นหมื่นเจ็ดเนาะอันนี้ก็มี soul ให้ไปบวกห้าพันโอเค ถ้า turn นี้เนี่ยเราจะไม่ไปเปิดก็ได้เราอันนี้เปิดก่อน แนะนำว่าไม่อย่าเพิ่ง boost เนาะ มันตีปกติ อ่าตีบวกเจ็ดเป็นเอ่อยี่ยี่สิบเก้ายี่สิบเก้าบวกเอ่อ boost ยี่สิบเก้ากับไอ้แปดพันก็จะเป็นออกอยู่ที่สามสิบเจ็ดครับสองได้เนาะ skill ตี blast หนึ่ง stand แถวหน้าสองใบเนาะเพราะว่ามี soul เกินสิบสามละสองได้ คีย์ครับเราลงพลังให้ฝั่งของ number เลย เกียร์สองโอเค เดี๋ยวนี้ก็ตีก่อนเลยก็ได้ อันนี้ boost เอ่อแล้วก็ hit text เลย number ผมจะเอาเป็นตัวของ อันนี้ลืมเลย boost หงาย dam ด้วยลืม เข้า soul ผมเอา emblem เข้า soul ครับ แล้วก็จั่ว โอเค ประมาณนี้นะครับผมโอเคแล้วก็เราก็จะกาดไปบ้างอ่ะสมมติว่าเรายื้อเขาอ่ะทิ้งเป็น ใครก็ได้ ผมทิ้งเป็น protect แล้วก็ทิ้ง ทิ้ง number เลยเนาะถ้าเขายังไม่ตี number นะครับผมโอเคแล้วก็จะกาดไปหมื่นห้า สามหมื่นอะไรพวกนี้สามหมื่น โอเค อ่ะ stand ครับ turn เราเนาะ stand turn turn ครับจั่ว อ่ะมีชลาฮอตหยิบ protect เลย ลงคนนี้ skill เขาเอามือหนึ่งไปเข้า soul ผมเอาคนนี้เข้า soul ได้จั่วคือหนึ่งครับ โอเค คิดก่อนจะเล่นยังไงอ่ะ skill tail tap ครับเอาอะไรก็ได้เข้า soul ผมเอาใบนี้เข้า soul จากนั้นเนี่ย ความข้ามแล้วก็หงาย dam ลุก ตอนนี้จะลงเป็นใครก็ได้แต่ผมลงเป็น เช็ค soul ก่อน soul หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดโอเคมีเอ็ด soul ยี่สิบเอ็ด soul จังหวะนี้เราก็เล่นเลยนะครับผมก็เล่นยังไงนะครับ ผมกด skill ตัวของ เอ่อเกียร์สองคนนี้ก่อน ผมจะเอามาเล่นนะครับโอเค counter blast หนึ่งหยิบขึ้นมือจาก soul นะครับผมโอเค แล้วก็ลงเป็นคนนี้เลย ลงมา อีกก็จบจบ turn เนาะแล้วก็ลงทับเลย ตอนนี้เขาต้องขอมือสามใบนะครับผมโอเค แล้วก็ battle เลย skill คนนี้เริ่มต้น battle soul charge ครับ จากนั้นเนี่ยคนใดก็ได้บวกห้าพันแล้วผมจะให้ข้างนี้ห้าพันแล้วกัน แล้วก็แถวหน้าบวก soul ครับ ก็ตอนนี้ soul ผมมียี่สิบใบยี่สิบเอ็ดใบเป๊ะนะครับผมโอเคก็แถวหน้าก็บวกสองหมื่นหนึ่งอ่าอันนี้ก็บวกห้าพันด้วย อันนี้ตีก่อนตี soul charge หนึ่งแล้วก็ห้ามเสร็จเนาะ soul charge เป็น heal ด้วยโอเค ผมแนะนำอันนี้ก็ตีบวกห้าพันเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกกับยี่สิบเอ็ด สิบสี่บวกยี่สิบเอ็ดเป็นสามสิบห้าอันนี้ตี อ่าออกอยู่ที่คิดก่อนนะสามสิบเอ่อสามสิบเก้าอ่ะยังไม่กดเทคเนาะ van ตีออกอยู่ที่ ยี่สิบสามเอ้ยเอ้ยสามสิบสาม สามสิบสามสามสิบสาม สิบสองสี่สิบสอง skill soul charge แล้วก็หงาย dam โอเคแล้วก็ counter blast ลุก สองใบ โอเคแล้วก็สองได้ คีเราโยนพลังใครก็ได้ข้างนี้แล้วกันเพราะว่ามันห้ามเสร็จ เอาอาร์มอนโอเคนะครับ แล้วก็ติ soul charge โอเคห้ามเสร็จ อันนี้ตีเราไม่ต้องกดเทคเขาเนาะเพราะว่า deck เราจะหมดแล้วอ่ะประมาณนี้ครับ Dark ก็เล่นง่ายๆถ้าเล่นสายอาร์มอนเนี่ยอาจจะมือน้อยหน่อยช่วงต้นเกมแต่ว่า late game เนี่ยมือ Dark เราจะเยอะมากนะครับผมแต่ว่าข้อเสียคือ มือเราจะไอกองเราจะหมดแล้วด้วยนะครับผมแต่การที่มีใบนี้มาผมลองเล่นแล้วรู้สึกว่ามันทำให้ Dark เนี่ยกดดันและเก่งมากขึ้นเนาะโอเคก็ประมาณนี้สำหรับ deck Dark นะครับผม test combo ประมาณนี้เดี๋ยวในอนาคตอาจจะทำ deck Dark ขึ้นไปเรื่อยๆอาจจะทำแบบว่าเออสายที่ผมอยากเล่นเนาะโอเคตอนนี้ก็ยังไม่คิดอะไรมากเกี่ยวกับ Dark นะครับก็ตอนนี้เป็น deck ที่ผมรู้สึกว่าเล่นสนุกที่สุดละของ Dark นะครับผมโอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Dark Irregular นะครับผมสายตัวของชาร์ลคอสแวมเพียร์ผสมกับเอ่ออาร์มอนนั่นเองก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ผมสวัสดีครับบ๊ายบาย อุ้ยหล่น